คุณทิตินันแสงนาคครับท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกระผมนายทิตินันแสงนาคสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรเขตหนึ่งขอนแก่นตัวแทนคนเมืองพรรคภูมิใจไทยครับท่านท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องหาหรือท่านประธานเป็นเรื่องที่สําคัญมากเจ้าหน้าที่ขอภาพด้วยครับครับท่านประธานครับ <Workers. S 2> ถนนเรื่องเรื่องเมืองนะครับเป็นถนนสําคัญที่สุดของจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นถนนมิตรภาพตัดกับถนนหมายเลขสองสาศูนย์หรือทางเรื่องเมืองไม่ทราบว่าภาพพื้นทันไหมครับบริเวณจุดตัดตรงนี้นะครับอยู่ใกล้บขสสามขอนแก่นดังนั้นรถที่มาจากตัวเมืองขอนแก่นเ <HO US> S> <S น Í ี man, ่ยจะสามารถเลี้ยวซ้ายออกไปทางที่ว <un> ันออกเนี่ยไม่สามารถเลี้ยวซ้ายออกไปได้ครับเนื่องจากว่า ไม่มีทางต่างระดับกลับไปขอภาพที่สองที่สามเลยครับที่เห็นภาพที่ภาพที่สองนี่คือนี่ของจริงครับที่ปัจจุบันนี้ขอภาพต่อไปครับภาพที่สามเนี่ยเป็นภาพที่ทางกรมทางหลวงครับได้ออกแบบในเชิงวิศวกรรมหร,รือสถาปัตยกรรมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังขาดขงบประมาณขอภาพต่อไปเลยครับยังขาดขงบประมาณในการดําเนินการครับท่านประธานครับนี่เป็นโครงสร้างวิศวกรรมที่ทําไว้จะสามารถเลี้ยวซ้ายออกไปทางจังหวัดกฬสิน์ มหาสาคามร,ร้อยเอ็ดนครพนมมุกดาหารได้โดยสะดวกออกทางลาวทางเวียดนามก็ได้ครับในปัจจุบันนี้ตรงนี้ไม่มีนะครับต้องตรงไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมายูเทิร์นกลับมาแล้วเลี้ยวซ้ายไปที่หน้าบขศสาแล้วเลี้ยวขวากลับมาอีกทางตรงถึงจะไปได้นะครับ3มโค้งด้วยกันซึ่งอันตรายมากและก็เป็นการสิ้นเปลืองเวลาของผู้ใช้งานท่านประธานครับถนนเส้นนี้ถ้าสร้างเสร็จนะครับ นอกจากประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นจะได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยพี่น้องชาวอีสานทั้งหมดก็จะได้ใช้ประโยชน์ด้วยครับจะสามารถลดระยะเวลาเดินทางและสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมากเลยครับนี่ฮะที่เป็นลูกศรน,นี่ฮะที่จะสร้างใหม่ขอวิงวอนให้กระทรวงคมนาคมครับหรือพกกรมทางหลวงรีบจัดสรรงบประมาณมาดําเนินการโดยด่วนครับเพราะว่าชาวขอนแก่นและพี่น้องชาวภาคอีสานร,รอถนนเส้นนี้อยู่ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับครับ